แชรอน เบเรนส์ เป็นหญิงชราอายุเกือบ เจ็ดสิบ ปี ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เธอยังคงครองความเป็นโสด และไม่มีบุตร ทำให้ชีวิตในวัยชราของเธอเรียบง่าย ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่หญิงใจดีคนนี้กลับกลายเป็นเหยื่อของอาชญากรรม คนร้ายที่โหดเหี้ยมไม่เพียงแต่ปลิดชีวิตเธอ แต่ยังทำสิ่งที่ยากจะเอ่ยถึงกับเธอด้วย อะไรคือสาเหตุที่คนร้ายลงมือกับหญิงชราที่ใจดีคนนี้ แล้วเขามีจุดประสงค์อะไร มาร่วมติดตามเรื่องราวของคดีนี้ไปพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ สำนักสืบลับ วันนี้เราขอนำเสนอคดีที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านโคลอน รัฐเนแบรสกาของสหรัฐอเมริกา หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของถนนหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด ห่างจากเมืองโอมาฮาที่คึกคักประมาณ สี่สิบ ไมล์ มีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ คน เป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมในเขตแซนเดอร์สเคาน์ตี้ แชรอนเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เธอเป็นคนพื้นเมืองของรัฐเนแบรสกา และเติบโตในเมืองฟรีมอนต์ เขตดอจในฐานะลูกของครอบครัวเกษตรกร แชรอนมีโอกาสช่วยงานในฟาร์มตั้งแต่ยังเด็ก ประสบการณ์นี้ไม่เพียงแต่หล่อหลอมให้เธอกลายเป็นคนขยัน และทำงานได้จริง แต่ยังจุดประกายความมุ่งมั่นในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยเหตุนี้ นอกจากงานฟาร์มแล้ว แชรอนยังให้ความสำคัญกับการเรียน และด้วยความพยายามของเธอ เธอสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้สำเร็จ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ขณะที่แชรอนอายุ ยี่สิบ ปี เธอได้เข้าร่วมกับหน่วยงานรัฐบาลของแซนเดอร์สเคาน์ตี้ งานนี้ทำให้เธอต้องย้ายจากบ้านเกิดในฟรีมอนต์มายังหมู่บ้านโคลอน โดยตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปี แชรอนได้เลื่อนตำแหน่งจากนักบัญชีธรรมดา ขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายการเงินของเคาน์ตี้ และด้วยความสามารถที่โดดเด่น เธอยังได้รับมอบหมายให้ดูแลงานสำคัญอื่นๆอีกหลายอย่าง แชรอนจึงเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน และได้รับความเคารพจากชาวบ้านมาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ขณะที่แชรอนอายุ หกสิบสอง ปี เธอได้เกษียณจากงาน และเริ่มต้นชีวิตหลังเกษียณ ด้วยความที่เธอเป็นคนโสดและไม่มีลูก การอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านที่คุ้นเคยมานานหลายสิบปี เหมือนได้อยู่กับครอบครัว แชรอนยังแสดงความมีน้ำใจ โดยเปลี่ยนบ้านของตัวเองให้เป็นร้านกาแฟการกุศล เพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่ไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงเมืองอื่น เพื่อหากิจกรรมทำ ทุกคนสามารถมาที่บ้านของเธอเพื่อสังสรรค์ และพูดคุยได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่หญิงชราที่มีน้ำใจ และเป็นที่รักของผู้คนในหมู่บ้าน กลับต้องพบกับเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิต คนร้ายที่ชั่วช้าไม่เพียงแต่ปลิดชีวิตเธอ แต่ยังทำสิ่งที่น่าสะเทือนใจกับเธอด้วย วันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที สถานีตำรวจแซนเดอร์สเคาน์ตี้ ได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุจากริก ฮาร์ตแมน เพื่อนของแชรอน ริกแจ้งว่า แชรอนได้ปลิดชีวิตตนเองในโรงรถของบ้าน โดยมีอาวุธปืนขนาด เก้า มม อยู่ข้างร่างของเธอ หลังจากได้รับแจ้งเหตุ ตำรวจก็รีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุทันที เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ตำรวจพบว่า แชรอนเสียชีวิตในโรงรถที่แยกออกจากตัวบ้าน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับที่พักอาศัยของเธอ แต่สิ่งที่ตำรวจพบกลับแตกต่างจากข้อมูลที่ริกแจ้งไว้มาก สาเหตุการเสียชีวิตของแชรอน ไม่ใช่การปลิดชีพตนเอง เริ่มจากลักษณะของแชรอน เสื้อผ้าของเธออยู่ในสภาพที่ไม่เรียบร้อย โดยเสื้อถูกถกขึ้นไปจนถึงหน้าอก กางเกงชั้นในถูกดึงลง ซึ่งไม่ใช่ลักษณะที่เกิดขึ้นเองหลังจากล้มลง นอกจากนี้ยังพบว่าศีรษะและใบหน้าของแชรอน มีบาดแผลสาหัส และที่ลำคอมีรอยถูกบีบรัดอย่างชัดเจน อีกทั้งอาวุธปืนที่พบในที่เกิดเหตุก็ยังไม่ได้ขึ้นลำปืน และไม่มีปลอกกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ตำรวจจึงสันนิษฐานว่า แชรอนถูกทำร้ายโดยบุคคลอื่น และคนร้ายอาจกระทำการที่ไม่เหมาะสมกับเธอ หลังจากตรวจสอบเพิ่มเติม ตำรวจพบร่องรอยการก่อเหตุในบ้านของแชรอน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงรถ มีเหล็กแงะถูกทิ้งไว้ที่ประตูหลัง และพบว่าสายโทรศัพท์ที่อยู่นอกบ้านถูกตัดขาด แม้ว่าภายในบ้านจะไม่มีร่องรอยผิดปกติใดๆ แต่บริเวณข้างเตียงในห้องนอน พบปลอกปืนเปล่าหนึ่งอัน ซึ่งมีขนาดตรงกับอาวุธปืนที่พบในโรงรถ ตำรวจจึงคาดการณ์ว่า ก่อนเกิดเหตุ แชรอนน่าจะรู้ตัว ว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย เธอจึงหยิบอาวุธปืนขึ้นมาเพื่อป้องกันตัว แต่เนื่องจากสายโทรศัพท์ถูกตัด ทำให้แชรอนไม่สามารถโทรแจ้งตำรวจได้ เธอจึงตัดสินใจถืออาวุธปืนไปยังโรงรถที่อยู่ตรงข้ามบ้าน เพื่อขึ้นรถและขับไปขอความช่วยเหลือที่สถานีตำรวจ แต่ในระหว่างที่เธออยู่ในโรงรถ คนร้ายได้ฉวยโอกาสลงมือทำร้ายเธอ ในช่วงแรก ตำรวจยังไม่รู้ถึงแรงจูงใจของคนร้าย เนื่องจากไม่มีทรัพย์สินมีค่าถูกขโมยในที่เกิดเหตุ และแชรอนเองก็เหมือนจะรับรู้ถึงอันตรายก่อนแล้ว ดังนั้นจึงยากที่จะระบุว่า คนร้ายลงมือเพราะแผนการขโมยล้มเหลว ทำให้ต้องฆ่าปิดปาก หรือมีเหตุผลอื่น อีกด้านหนึ่ง แม้ว่าแชรอนจะมีลักษณะเหมือนตกเป็นเหยื่อของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ แต่เนื่องจากเธอเป็นผู้สูงอายุ ตำรวจจึงยังไม่มั่นใจ ว่าคนร้ายจะก่อเหตุด้วยเหตุผลดังกล่าว พวกเขาจำเป็นต้องตรวจสอบเพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม จากสถานการณ์ในตอนนั้น ริกผู้แจ้งเหตุมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นผู้ต้องสงสัย เนื่องจากเขาเป็นคนพบร่างของแชรอน และข้อมูลที่เขาให้ตอนโทรมาแจ้ง ก็ไม่ตรงกับหลักฐานในที่เกิดเหตุ ตำรวจจึงเชิญริกมาให้ปากคำทันที ริกให้การว่า แชรอนได้กลับมาที่หมู่บ้านโคลอนในคืนก่อนเกิดเหตุหลังจากไปเยี่ยมครอบครัว แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ขาดการติดต่อกับครอบครัว ครอบครัวจึงกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเธอ และติดต่อให้ริกช่วยไปตรวจสอบสถานการณ์ ในช่วงบ่ายของวันรุ่งขึ้น ต่อมาเมื่อริกมาถึงบ้านของแชรอน เขาพบว่าเธอไม่อยู่บ้าน จึงเดินไปที่โรงรถเพื่อตรวจสอบว่ารถของเธอยังอยู่ไหม จึงได้พบร่างของแชรอนในโรงรถ ตอนนั้นเขาไม่ได้สังเกตสถานการณ์ละเอียดนัก แต่เห็นอาวุธปืนวางอยู่ข้างร่างของเธอ จึงคิดไปเองว่าเธอน่าจะปลิดชีวิตตัวเอง ตำรวจเริ่มสงสัยคำให้การของริก เนื่องจากเขาเคยเข้าไปในบ้านของแชรอน และไม่น่าจะไม่เห็นร่องรอยการงัดแงะที่ประตูหลัง ด้วยเหตุนี้ ตำรวจจึงเตรียมให้ริกเข้ารับการทดสอบด้วยเครื่องจับเท็จ แต่ริกปฏิเสธคำขอนี้ทันทีโดยไม่ให้เหตุผล เขาแค่บอกตำรวจว่า ถ้ามีหลักฐานว่าเขาเกี่ยวข้องกับคดี ตำรวจก็จับกุมเขาได้เลย แต่ถ้าไม่มี เขาจะไม่ยอมรับการสอบสวนใดๆทั้งสิ้น ท่าทีของริกทำให้ตำรวจยิ่งสงสัยเขามากขึ้น และคำให้การของเขาจำเป็นต้องได้รับการตรวจสอบเพิ่มเติม ตำรวจจึงติดต่อครอบครัวของแชรอน เพื่อยืนยันรายละเอียด และตรวจสอบหลักฐานการไม่อยู่ในที่เกิดเหตุของริก แม้จะยังไม่พบสิ่งผิดปกติที่ชัดเจน แต่เนื่องจากพฤติกรรมที่น่าสงสัยของริก ตำรวจจึงยังไม่ตัดเขาออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ ตำรวจเปลี่ยนจุดสนใจไปยังชาวบ้านในโคลอน เนื่องจากแชรอนเพิ่งกลับมาบ้านในคืนก่อนเกิดเหตุ ซึ่งตำรวจสงสัยว่านี่อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คนร้ายอาจมีความคุ้นเคยกับกิจวัตรของเธออยู่แล้ว ตำรวจจึงเริ่มสืบสวนชาวบ้านที่มีแรงจูงใจในการก่อเหตุ ไม่นานนัก ตำรวจพบชายคนหนึ่ง ชื่อเจมส์ดีมาส ซึ่งเริ่มกลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักอีกคน สาเหตุที่ตำรวจสงสัยเจมส์มาจากสองประการ ประการแรก เขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในหมู่บ้านโคลอน ที่เคยมีประวัติอาชญากรรม ประการที่สอง เจมส์เป็นเพื่อนบ้านของแชรอน โดยบ้านของทั้งคู่อยู่ห่างกันเพียง ห้าสิบ ฟุต ตำรวจจึงคาดว่า เจมส์อาจรู้กิจวัตรประจำวันของแชรอนเป็นอย่างดี ดังนั้นตำรวจจึงเริ่มดำเนินการสอบสวนเจมส์ทันที เจมส์ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ และบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องการเสียชีวิตของแชรอน จนกระทั่งตำรวจมาถึง เขาให้การว่าในคืนก่อนเกิดเหตุ เขาเพิ่งกลับจากรัฐแคนซัส มาถึงหมู่บ้านโคลอนในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เนื่องจากเขานัดกับเพื่อนว่าจะไปสังสรรค์ที่บาร์ หลังจากเก็บสัมภาระแล้ว เขาจึงออกจากบ้านอีกครั้ง และเดินทางไปเจอเพื่อนในตัวเมือง ตลอดเวลาหลายชั่วโมงหลังจากนั้น เจมส์ดื่มสังสรรค์กับเพื่อนในบาร์จนถึงประมาณตีหนึ่ง ก่อนที่แม่ของเขาจะโทรมาเร่งให้เขากลับบ้าน เมื่อเขากลับถึงบ้าน เขาพบว่าพ่อและน้องชายของเขาเขานอนแล้ว เหลือแค่แม่ที่รอเขาอยู่ หลังจากทักทายกับแม่ เขาก็ไปที่ห้องนอนและเข้านอนทันที เขายืนยันว่าจากนั้นก็ไม่ได้ออกจากบ้านอีกเลย แม้ว่าคำให้การของเจมส์จะได้รับการยืนยันจากเพื่อนที่ไปบาร์ด้วยกัน รวมถึงแม่ของเขา แต่เนื่องจากบ้านของเจมส์อยู่หลังบ้านของแชรอน เขาจึงอาจกลับมาที่บ้านได้อย่างรวดเร็วหลังจากก่อเหตุ ตำรวจจึงยังไม่ตัดเจมส์ออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัย แม้ว่าเขาจะดูมีพิรุธน้อยกว่าริกก็ตาม นอกจากนี้ ตำรวจยังมองว่ามีโอกาสน้อยที่เจมส์จะทำร้ายแชรอนด้วยแรงจูงใจทางเพศ เพราะเจมส์อายุเพียง ยี่สิบสี่ ปี ขณะที่แชรอนอายุ หกสิบหก ปี ซึ่งต่างกันถึง สี่สิบสอง ปี แต่ในขณะที่ตำรวจกำลังเตรียมจะจบการสอบปากคำ เจมส์กลับนึกถึงเรื่องหนึ่ง ที่อาจเกี่ยวข้องกับคดีนี้ขึ้นมา ตามที่เจมส์ให้ข้อมูล แชรอนมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับคนขับรถบรรทุกคนหนึ่ง สาเหตุมาจากคนขับรถบรรทุก มักจอดรถที่หน้าบ้านของแชรอนในช่วงกลางดึก ซึ่งเสียงเครื่องยนต์รบกวนการนอนหลับของเธอ แม้ว่าเธอจะเคยพยายามเจรจากับคนขับหลายครั้ง แต่ปัญหานี้กลับไม่ได้รับการแก้ไข ทั้งสองคนจึงทะเลาะกันบ่อยครั้ง และบางครั้งก็มีพฤติกรรมที่รุนแรงด้วย เจมส์จึงเชื่อว่าเหตุการณ์นี้อาจเกี่ยวข้องกับคนขับรถบรรทุก ตำรวจได้ติดตามข้อมูลนี้ โดยสอบถามชาวบ้านที่เคยติดต่อกับคนขับรถบรรทุก แม้ว่าทุกคนจะยืนยันว่าแชรอนมีปัญหากับเขา แต่ไม่มีใครรู้ตัวตนของคนขับรถบรรทุกอย่างแน่ชัด เนื่องจากเส้นทางขนส่งสินค้าของคนขับรถบรรทุกมีความแน่นอน ตำรวจที่มีกำลังจำกัด จึงวางแผนอย่างระมัดระวัง โดยเลือกเฝ้ารอการกลับมาของคนขับรถบรรทุก พร้อมกับตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม เช่นอาวุธปืนขนาด เก้า มอมอ และร่างของแชรอน ประมาณหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ตำรวจได้รับผลตรวจวัตถุพยาน โดยพบว่าบนปลอกและด้ามจับของปืน มีเพียงลายนิ้วมือของแชรอนเท่านั้น ส่วนผลชันสูตรศพระบุว่า แชรอนเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ ในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงเช้าตรู่ของวันที่ สามสิบ มิถุนายน นอกจากนี้ยังยืนยันว่า แชรอนถูกล่วงละเมิดทางเพศ โดยพบบาดแผลฉีกขาดบริเวณอวัยวะเพศ และพบหลักฐานทางชีวภาพในกางเกงชั้นในของเธอ แต่เนื่องจากหลักฐานทางชีวภาพมีปริมาณน้อย ทำให้เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ในพื้นที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ ตำรวจจึงส่งกางเกงชั้นในไปยังสำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ของรัฐ เพื่อทำการตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไป ในระหว่างรอผลตรวจ ตำรวจยังคงตามสืบเรื่องคนขับรถบรรทุก โชคดีที่สองวันต่อมา เขากลับมาที่หมู่บ้านโคลอนอีกครั้ง ตำรวจจึงเรียกตัวเขามาสอบสวน คนขับรถบรรทุกมีท่าทีต่อต้าน เขาไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรมากนัก เขาแค่ยอมรับว่ามีปัญหากับแชรอน แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม จากนั้นก็พยายามขอตัวกลับ โดยอ้างว่าต้องไปทำงานต่อ ตำรวจไม่ยอมปล่อยให้เขาไปง่ายๆ และเสนอให้เขาเข้ารับการทดสอบโดยเครื่องจับเท็จ แม้เขาจะปฏิเสธการทดสอบโดยเครื่องจับเท็จ แต่ก็ยอมให้ข้อมูลเกี่ยวกับการไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแทน โดยตามใบเสร็จค่าใช้จ่ายที่เขาแสดง พบว่าเขาอยู่อีกเมืองหนึ่งในช่วงเวลาเกิดเหตุ ทำให้ไม่สามารถเป็นผู้ก่อเหตุได้ หลังจากที่เบาะแสนี้ถูกตัดออกไป ตำรวจก็ไม่มีผู้ต้องสงสัยรายใหม่ที่จะสืบสวนต่อได้ และเนื่องจากหลักฐานทางชีวภาพที่คนร้ายทิ้งไว้ มีปริมาณน้อยมาก ทำให้การตรวจสอบอาจไม่ได้ผล ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาท ตำรวจจึงต้องดำเนินการสอบสวนอย่างอื่นต่อไป ต่อมาพวกเขาได้จัดทำบันทึกการแจ้งความของหมู่บ้านโคลอนในช่วงที่ผ่านมา เพื่อพยายามหาคดีอาชญากรรมอื่นๆ ที่อาจเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ไม่นานนัก คดีลักขโมยแอมโมเนียไร้น้ำ หรือแอมโมเนียไฮดรัส ในพื้นที่ก็ได้รับความสนใจจากตำรวจ เนื่องจากแอมโมเนียไร้น้ำเป็นสารเคมี ที่ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด สามารถใช้ทั้งในภาคเกษตรกรรม และการผลิตสารผิดกฎหมาย ทำให้การลักขโมยในลักษณะนี้ มักเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ค้าสิ่งผิดกฎหมาย ที่สำคัญกว่านั้นคือ เจ้าของฟาร์มที่ถูกขโมยแอมโมเนียไร้น้ำ อาศัยอยู่ใกล้กับบ้านของแชรอน ตำรวจจึงสงสัยว่า แชรอนอาจบังเอิญเห็นเหตุการณ์โจรกรรมนี้โดยบังเอิญ และนั่นอาจนำมาสู่โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น เมื่อมีข้อมูลเกี่ยวกับการโจรกรรมแอมโมเนียไร้น้ำ ตำรวจจึงเริ่มสอบสวนผู้ที่มีประวัติการเสพสารเสพติดในพื้นที่ และบริเวณใกล้เคียง แม้จะใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการสืบสวน และสามารถจับกุมกลุ่มอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับการโจรกรรมได้ แต่กลับพบว่าผู้ต้องสงสัยเหล่านี้มีหลักฐานการไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของแชรอน ต่อมาเวลาได้ล่วงเลยไปกว่าหนึ่งเดือนแล้ว แต่ยังไม่มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติม ความกังวลของชาวบ้านในหมู่บ้านโคลอนเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลายคนกลัวว่าคนร้ายอาจก่อเหตุซ้ำ โดยในบรรยากาศที่ตึงเครียดนี้ ข่าวลือเกี่ยวกับคนร้ายก็เริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยรายแรกของคดีนี้ นั่นก็คือริก โดยริกเป็นชายที่แต่งงานแล้ว แต่เขามักจะไปเยี่ยมบ้านของแชรอนอยู่บ่อยๆ และเขายังมีกุญแจบ้านของแชรอนด้วย ทำให้หลายคนคาดเดาว่าริกกับแชรอนอาจมีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมกัน ต่อมาหลังจากเกิดคดีนี้ขึ้น ครอบครัวของแชรอนได้จัดการประมูลทรัพย์สินส่วนตัวของเธอ และริกก็เข้าร่วมการประมูลครั้งนี้ด้วย แต่สิ่งที่ริกเลือกซื้อกลับเป็นฟูกที่นอนของแชรอน ซึ่งเป็นของใช้ส่วนตัวที่มักไม่มีใครต้องการซื้อต่อ โดยเฉพาะเมื่อเจ้าของฟูกที่นอนเป็นเหยื่อในคดีฆาตกรรม พฤติกรรมนี้ทำให้ชาวบ้านเกือบครึ่งหนึ่งในหมู่บ้าน เชื่อว่าริกอาจเป็นคนร้าย เพราะเขาต้องการปกปิดความลับเกี่ยวกับการนอกใจ และการซื้อฟูกที่นอนอาจเป็นความพยายามที่จะทำลายหลักฐานทางชีวภาพที่อาจยังหลงเหลืออยู่ แม้ว่าข่าวลือเหล่านี้จะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน แต่เนื่องจากริกเคยปฏิเสธที่จะร่วมมือในการสอบสวนครั้งก่อน และข่าวลือดังกล่าวก็ดูสมเหตุสมผล ตำรวจจึงเรียกตัวริกมาสอบปากคำอีกครั้ง โดยริกมีท่าทีเปลี่ยนไปในการสอบปากคำครั้งนี้ อาจเป็นเพราะแรงกดดันจากกระแสสังคม ริกจึงยอมเข้ารับการทดสอบโดยเครื่องจับเท็จ แต่ผลการตรวจกลับแสดงให้เห็นว่า เขาไม่ได้พูดความจริงในบางประเด็นที่สำคัญ ทำให้ตำรวจยิ่งสงสัยในตัวเขามากขึ้น ตำรวจจึงขอเก็บตัวอย่างข้อมูลทางชีวภาพของริก แม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจนัก แต่ด้วยผลการตรวจจับเท็จที่ไม่น่าพอใจ เขาจึงไม่มีข้อโต้แย้งที่จะปฏิเสธ และยอมให้ตำรวจเก็บตัวอย่างในที่สุด เวลาผ่านไปประมาณครึ่งปี ตำรวจได้รับผลการวิเคราะห์ทางชีวภาพ ซึ่งมีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวดีคือการวิเคราะห์ตัวอย่างทางชีวภาพจากหลักฐานในที่เกิดเหตุสำเร็จ แต่ข่าวร้ายคือ ดี เอ็น เอ ที่พบในตัวอย่าง ไม่ตรงกับของริก ผลที่ออกมานี้ทำให้ตำรวจประหลาดใจมาก เพราะจากหลักฐานและพฤติกรรมที่ผ่านมาของริก เขาดูมีความน่าสงสัยมากที่สุด แต่คดีนี้ยังมีผู้ต้องสงสัยอีกคน ซึ่งก็คือเจมส์ เพื่อนบ้านของชารอน เนื่องจากเจมส์เคยมีประวัติอาชญากรรม ข้อมูลทางชีวภาพของเขาจึงถูกบันทึกไว้ในฐานข้อมูลอยู่แล้ว ทำให้การเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว และผลการตรวจได้สร้างความประหลาดใจให้กับตำรวจอีกครั้ง เมื่อพบว่า ดี เอ็น เอ ของเจมส์ตรงกับหลักฐานทางชีวภาพในคดี ชายหนุ่มที่อายุ ยี่สิบสี่ ปีในขณะเกิดเหตุ จึงถูกระบุว่าเป็นคนร้ายในคดีนี้อย่างแน่นอน วันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันสี่ ตำรวจได้จับกุมเจมส์ มาร์สในข้อหาฆาตกรรม ข่าวนี้สร้างความตกตะลึงให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านโคลอนเป็นอย่างมาก ไม่ใช่เพียงเพราะอาชญากรรมที่เจมส์ก่อขึ้น แต่ยังเป็นเพราะแชรอน แทบจะเป็นผู้ที่เห็นการเติบโตของเจมส์มาตลอด ในสายตาของชาวบ้าน แชรอนเปรียบเสมือนคุณย่าของเจมส์ ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะทำเรื่องแบบนี้ได้ โดยเจมส์ปฏิเสธข้อกล่าวหาในตอนแรก แต่หลังจากที่ถูกควบคุมตัวในเรือนจำ เขากลับโอ้อวดเรื่องราวการก่อเหตุของตัวเองกับเพื่อนผู้ต้องขัง จนถูกเพื่อนผู้ต้องขังรายงานเรื่องนี้ให้ตำรวจทราบ ส่งผลให้การสอบสวนครั้งต่อมา เจมส์ต้องยอมรับสารภาพในที่สุด ตามคำให้การของเจมส์ คืนที่เกิดเหตุ เขาดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเยอะมากที่บาร์ และยังเสพยาเสพติด ทำให้เขาอยู่ในสภาวะตื่นตัว และต้องการทำอะไรที่ท้าทายและตื่นเต้น เขาจึงนึกถึงแชรอนเพื่อนบ้านของเขา เนื่องจากเจมส์รู้ว่าแชรอนมีฐานะดี และอาศัยอยู่คนเดียว เขาจึงตัดสินใจแอบเข้าไปในบ้านของเธอ เพื่อขโมยของมีค่า เมื่อเจมส์งัดประตูเข้าไปได้ไม่นาน เขาเห็นแชรอนถืออาวุธปืนเดินเข้ามา แม้แชรอนจะมีโอกาสยิง แต่เธอเลือกที่จะตะโกนไล่เจมส์ให้ออกจากบ้านแทน เจมส์ไม่กลัวเธอและเชื่อว่าเธอไม่กล้ายิง เขาจึงแอบซ่อนตัวอยู่เพื่อรอโอกาสลงมือต่อ ไม่นานหลังจากนั้น แชรอนได้เดินออกจากบ้านตรงไปยังโรงรถ ซึ่งทำให้เจมส์รู้สึกโกรธ เขาเชื่อว่าแชรอนอาจกำลังจะขับรถไปแจ้งตำรวจ เมื่อแชรอนเข้าไปในโรงรถ เจมส์จึงฉวยโอกาสทำร้ายเธอ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เจมส์ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แม้แต่เพื่อนผู้ต้องขังที่รายงานเรื่องของเขาก่อนหน้านี้ เขาก็ไม่ได้เล่าให้ฟัง แต่เจมส์ยอมรับแค่ว่า เขาทำร้ายแชรอน แต่ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้กระทำการล่วงละเมิดทางเพศเธอ แน่นอนว่าคำกล่าวอ้างนี้เชื่อถือไม่ได้ เพราะถ้าเขาไม่กระทำการดังกล่าว ตำรวจคงไม่สามารถตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของเขาในกางเกงชั้นในของแชรอนได้ ตำรวจเชื่อว่าแรงจูงใจที่แท้จริงของเจมส์คือการล่วงละเมิดทางเพศ โดยในคืนเกิดเหตุ เจมส์เสพยาเสพติด ซึ่งอาจกระตุ้นให้เกิดความต้องการทางเพศอย่างรุนแรง และหลังจากก่อเหตุ เจมส์ไม่ได้ขโมยทรัพย์สินในบ้านไป ทั้งที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเขาด้วยซ้ำ ถ้าเป้าหมายของเขาคือการขโมยทรัพย์สิน เขาน่าจะมีเวลาเพียงพอในการค้นหาสิ่งของมีค่าภายในบ้านได้ไม่ยาก เจมส์อาจเลือกปฏิเสธเรื่องการล่วงละเมิด เพราะเป็นเรื่องที่ดูเลวร้าย เนื่องจากการยอมรับความจริงข้อนี้ จะไม่ช่วยลดโทษ แต่จะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของเขาและครอบครัว ดังนั้นเขาจึงเลือกกล่าวอ้างว่าแรงจูงใจของเขา คือการขโมยของ ซึ่งฟังดูเลวร้ายน้อยกว่าการล่วงละเมิดทางเพศ ต่อมาวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้า หรือก็คือ สอง ปีหลังจากเกิดเหตุ คดีนี้ได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีในศาล เจมส์ มาร์ส ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรม และถูกลงโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ยื่นขอทัณฑ์บน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ถ้าชอบรายการของเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ